สุขสบายดีเนาะมันนี้มาพบมาพอกับซ่องใบลมคนสวนซนเนลเนาะพี่น้องเนาะวันนี้เฮามาเบ่งกล้วยเนาะพี่น้องเนาะพอบ้านเพิ่นมาตัดหญ้าเช้านี้เพื่อนว่าคนรักกล้วยเนาะพี่น้องเนาะกล้วยเฮามีแต่เครื่องงามๆพี่น้องเวมาคนรักกล้วย กวยเฮากวยเฮากับอนามัยงามๆเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกับมาลักเนาะมาลักตัดนี่พี่น้องเกลือนี่เพิ่นตัดจงไว้แต่ค้อนมาเนาะพี่น้องเนาะนี่กกนี่เพิ่นก็เอาเนาะพี่น้องเนาะลายเครือเติบได้นี่พี่น้องเพิ่นเอานี่ มาเลาะมาเลาะเลยมาลักตัดเอาเนาะพี่น้องเนาะขนหางนี่แกลักตัดเอาใจคงมู่เนาะนี่พี่น้องเพิ่นสีน่วงเอาแล้วก็ตัดเอาทานะั้งทั้งเนาะกกมาแล้วบดตัดเนะาะยันหงหูเนาะ เพิ่นกระสิมาน่วงเอาแล้วก็ตัดเอาเป็นเครือเนาะพี่น้องเนาะแต่กกมันในเพิ่นสิบโบต,ตัดนะเนาะเพิ่นยานห้งหองเนาะเพิ่นลักตัดเอาแม่นมดส่วนนี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นล้อตัดเอาตัวใดเครือแก่เครืองามเนาะเพิ่นก็นเลยตัดเอามัด เอาหักษาเนาะเจ้าของหักษาให้มันงามให้มันน,นั่นหอนยามขายแล้วเอาขายเนาะแต่เพิ่นมาลักไปขายก้อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ขี้ลักอะไรนี่นนมึงให้น้ำขี้ลักเนาะพี่น้องเนาะ พอบานเพิ่นมาตัดหญ้าเช้านี้เพิ่นว่าโอ้เขารักกล้วยเขารักตัดกล้วยแล้วอันนี้หูกับเมื่อยเลยเนาะกล้วยมีแต่เครื่องงามๆพี่น้องนี่แต่เครื่องงามๆคือใหญ่ๆพี่น้อง ราคากล้วยช่วงนี้มันแพงเนาะพี่น้องเนาะโลนึงสามพันสี่พันเนาะพี่น้องโอกคีณรักคนก็มารักตัดเนาะ แต่เ,เครื่องอางามๆใช่เนอะสองเท่อนี้แหละเนาะเพิ่นลักตัดเนาะเคื่อนี้ก็เอาไปแล้วสินะเคื่อนในแห้งงาม เงม,งม,งม้ยงง่ายๆพี่น้องเอ,อ้ยเอาหวังว่าสิได้ขายเนาะแต่เพิ่นมาขายก้อนแล้วใส่ก็มีขี้รักขี้ขโมยเนาะพี่น้องเนาะลักขี้ขโมยของคนอื่น คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องขอขอบใจสำหรับการติดตามทับซุมอ่ะสุดท้ายนี่ก็ขอเก้าคำว่าสบายดี